เปาซือ พระมเหสีที่ไม่เคยยิ้ม เจ้าของยิ้มพิฆาต แค่ยิ้มครั้งเดียวก็สิ้นแผ่นดิน ในสมัยราชวงศ์โจวตะวันตก แผ่นดินพระเจ้าโจยูหรือโจยูหวัง มีพระสนมนางหนึ่งชื่อเปาซือ เป็นที่รักใคร่โปรดปรานอย่างยิ่ง แต่ว่าพระสนมเปาซือกลับไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่เป็นเรื่องที่พระเจ้าโจยูต้องการเห็นอย่างยิ่ง เพื่อแลกกับยิ้มของสตรีผู้อันเป็นที่รัก พระเจ้าโจยูคิดทำให้หลายๆ อย่าง แต่นางเป่าซือก็ไม่เคยยิ้ม เมื่อนางเป่าซือให้กำเนิดโอรส พระเจ้าโจยูคิดจะตั้งขึ้นเป็นเจ้าชายรัชทายาท แต่ว่ากฎของราชวงศ์โจว รัชทายาทจะต้องเป็นโอรสองค์โตที่เกิดจากพระมเหสีเท่านั้น พระเจ้าโจยูจึงปลดพระมเหสีเดิม แล้วตั้งนางเป่าซือเป็นพระมเหสีแทน โดยการปลดเจ้าชายอี้จิ้วจากตำแหน่งเจ้ารัชทายาท และตั้งโอรสนางเป่าซือขึ้นแทน ซึ่งพระเจ้าโจยูก็หวังว่านางเป่าซือจะดีใจกับการอวยยศครั้งนี้ แล้วคงจะยิ้มให้พระองค์ได้เห็นสักครั้งเป็นบุญตา แต่นางเป่าซือก็ยังคงไม่ยิ้ม เรื่องนี้ทำให้พระเจ้าโจโยกลุ้มใจถึงกับออกประกาศว่า หากใครสามารถทำให้นางเป่าซือยิ้มได้ จะมีรางวัลให้ 1,000 ตำลึงทอง แต่ก็ไม่เคยมีใครทำให้นางเป่าซือยิ้มได้ จนกระทั่งขุนนางสอพอขี้ประจบอย่างก๋อสือฟู่ เสนอวิธีการเรียกยิ้มจากนางเป่าซือแก่พระเจ้าโจยู ที่เรียกว่า จุดไฟล้อเจ้าเมืองเล่น เนื่องจากในสมัยโจวตะวันตก บริเวณเขาหลีซาน ใกล้กับเมืองฮ่าวจิง มีหอสูงสร้างอยู่เป็นจำนวนมาก เรียกว่าหอจุดไฟสัญญาณ บนหอจะมีไม้และขี้หมาป่ากองอยู่ และมีทหารรักษาการตลอดเวลา หากมีข้าศึกมาโจมตีเมือง ทหารที่เฝ้ารักษาการจะจุดไฟขึ้นเป็นสัญญาณ ในหนังสือโบราณจึงมีบันทึกไว้ว่า ควันหมาป่าลุกโชนทั้งสี่ทิศ คือไฟสัญญาณประกาศว่ามีข้าศึกบุกโจมตี และเป็นคำสั่งไปถึงกองกำลังทหารในเมืองต่างๆ ให้เดินทางมาเมืองหลวงเพื่อปกป้องกษัตริย์ ก๋อซื่อฟู่ แนะนำให้จุดไฟสัญญาณ ว่ามีข้าศึกบุกเมือง ขึ้นล้อเจ้าแคว้นต่างๆ เห็นควันหมาป่าก็จะรีบเดินทางเข้าเมืองหลวง เมื่อนางเป่าซื้อเห็นกองกำลังนับหมื่นนับพัน จะรู้ว่าถูกหลอกให้เดินทางมา จะต้องยิ้มออกมาเป็นแน่ พระเจ้าโจโยก็เห็นชอบ และสั่งให้ทหารจุดไฟสัญญาณ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน นางเป่าซื้อก็เผยยิ้ม และทำให้พระเจ้าจูอยู่ยินดีนัก กอซือฟู่ได้รับความเห็นชอบเป็นรางวัลใหญ่ แต่ทว่าเจ้าแคว้นต่างๆ และกองกำลังที่ถูกหลอกให้ยกมาเพื่อแลกกับยิ้มของนางเป่าซื้อกับโกรธแค้นอยู่ในใจ ภายหลังเจ้าชายอี้จิ้วรัชทายาทที่ถูกปลด หนีไปอยู่กับเซินหูผู้เป็นตา ทั้งยังได้จับมือกับชนเผ่าเสวียนหลง ยกเข้ามาโจมตีพระเจ้าจูหยู พระองค์จึงรับสั่งให้จุดไฟสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าแคว้นต่างๆที่เคยถูกหลอก ต่างเพิกเฉย ไม่มีใครส่งกำลังมาช่วย แม้จะเห็นควันไฟหมาป่าจะลุกโชนทั้งสี่ทิศ รัชสมัยของพระเจ้าจูยู ก็ถึงคราวต้องถึงกาลอวสาน อันเนื่องจาก ความพยายามที่จะได้เห็นรอยยิ้มของนางเป่าซื้อพระมเหสี ผู้ไม่เคยยิ้ม การยิ้มเพียงข้างเดียวของพระนาง จึงเป็นการทำให้บ้านเมือง ถึงกาลอวสาน